สวัสดีครับวิภาวดี 60 รถสวยนะครับผมวันนี้เราก็มีรถ Isuzu All New Hi-Lander นะครับตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับเครื่อง 2005 ปี 2013 นะครับเป็นตัว DDI นะครับ VGS นะครับตัวนี้ ตัวท็อปนะครับผมกล้องหลังนะครับผม รถสวยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม เรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สีสันรอบคันนะครับผมสวยนะครับผมเดิมบางนะครับผม มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับผม ดูด้านซ้ายรถนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นกล้องหลังนะครับผม ฝาท้ายสวยนะครับผม จะเป็นตัว DDI VGS นะครับตัว Z นะครับผม ดูด้านคนขับนะครับผม ล้อแม็ก N5 นะครับผมตัวนี้ สวยๆนะครับผม มีริ้วรอยนะครับผมนิดหน่อยนะครับ ตาม รอยข่วนขนแมวนะครับตัวนี้ ครับผมมาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม สวยนะครับผมไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่เข้านะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับใต้กันชนนะครับ สวยๆนะครับผม กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม มาพร้อมนะครับผม คิ้วฝากระโปรงชุบโครเมียมนะครับตัวนี้ ฝากระโปรงใสๆเลยนะครับสีฉ่ำๆเลยนะครับ ไฟหน้าด้านซ้ายนะครับผมโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานนะครับผม โครงสร้างสวยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับผม ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ มีรอยนะครับสีถลอกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ ตามอายุการใช้งานนะครับ ซุ้มคอนโซล พวกนี้ สวยนะครับผม ล้อแม็ก N5 นะครับผม แม็กสวยๆนะครับ ยางยังใช้ได้อยู่ นานนะครับ บันไดข้างนะครับ เดี๋ยวนะครับเราดูภายในตัวรถนะครับผม ภายในตัวรถนะครับผม พรมพื้นนะครับสะอาด มีที่ครอบให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นยางรองนะครับผม สวยๆนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมตัวนี้เป็นเบาะผ้าเลยครับผม คู่หน้านะครับสวยๆตึงๆนะครับ ไม่ย่นนะครับสวยๆตึงๆสะอาดสะอ้านนะครับผมเคคอนโซลกลางนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับ สวยๆครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผม เบาะด้านคนขับนะครับสวยๆนะครับผม วิทยุนะครับผมเปลี่ยนจอเป็น Android นะครับตัวนี้ เปลี่ยนจอให้ใหม่นะครับเป็นของ Android นะครับผม สวยๆนะครับผม คอนโซลหน้าสวยๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม สวยๆนะครับ เอกสาร book service อยู่ครบนะครับผม ตัวนี้ book service อยู่ครบนะครับผม เอกสาร book service มีให้นะครับตัวนี้มีมาครบเลยนะครับ โอเคครับผม book service อยู่ครบ มาดูขอบประตูนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม โครงสร้างหลักนี่สวยเดิมนะครับผมไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำพวกนี้รับประกันให้นะครับผม ดูน็อตประตูหลังนะครับผมไม่ขยับนะครับ สวยนะครับผม น็อตประตูหลังสวยๆนะครับ ดูน็อตซอกนะครับผม น็อตซอกประตูหน้าไม่ขยับนะครับผม รถถือว่าสภาพโครงสร้างเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม ให้ 90% เลยนะครับผมรถสวยนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับสวยนะครับผม ไม่มีแตกหักนะครับผม บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับผม ผมพื้นด้านหลังนะครับผม สวยนะครับ โอเคนะครับผมไม่มีแตกหักใช้ งานปกตินะครับผม เบาะหลังนะครับผมสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับผม เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับตัวนี้ ผ้าหลังคานะครับสวยๆเลยนะครับผม ผ้าหลังคาสวยๆนะครับ มาดูเม็ดอาร์คนะครับประตูหลังนะครับผม สวยนะครับผมโครงสร้างนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ แผงประตูด้านหลังสวยนะครับ ไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับผม เม็ดอาร์คพวกนี้อยู่ครบนะครับ ข้างหลังสวยเลยนะครับผมพื้นหลังโคมสวยนะครับ โอเคครับผมเรามาดูซอกนะครับ น็อตซอกนะครับผมตะเข็บพวกนี้ ชัดเจนนะครับผม สวยนะครับ เรามาดู เบิงบางๆนะครับ ล้อแม็กนะครับผม N5 นะครับสวยๆนะครับ แต่งหล่อๆนะครับผมเชสซีครับเชสซีสวยนะครับผม ไม่ผุนะครับผมสวยๆนะครับผม ไฟท้ายนะครับตัวนี้ มีรอยแตกนิดหน่อยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผม ตรงนี้มีรอยแตกนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ โลโก้อยู่นะครับผมชัดเจนนะครับของ ISUZU D-Max นะครับผม กล้องมองหลังนะครับผม ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุบนะครับผมชุบโครเมียม แม็กไลเนอร์นะครับผม แม็กไลเนอร์ยังสภาพยังดีอยู่นะครับผม ถือว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะครับพวกนี้ยัง สภาพยังโอเคเลยนะครับ โมจับอะไรพวกนี้ มาดูเม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์ค เสาประตูหลังชัดเจนนะครับผม ร่องตะเข็บพวกนี้เดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม ร่องสวยนะครับ พื้นแม็กไลเนอร์นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ดูให้ชัดเจนเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับผมด้านนี้นะครับผม สวยๆนะครับ เป็นตัว DDI นะครับ VGS นะครับ เป็นตัว Z นะครับผม มาดูด้านล่างนะครับผม ยางอะไหล่มีมาให้นะครับผม เชสซีสวยนะครับ พื้นกระบะสวยนะครับข้างล่างนะครับผม ดูช่วงล่างนะครับผม ไม่ผุนะครับ ไม่แดงนะครับ ตัวนี้เชสซีสวยๆนะครับผม ท่อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มาดูด้านขวานะครับผม โอ้สีเงาๆฉ่ำๆนะครับผม สีเงาๆฉ่ำๆนะครับ สีเดิมๆนะครับผม ล้อแม็กนะครับผมที่สวยนะครับ ดูเชสซีด้านนี้นะครับผม สวยเลยนะครับผม ซุ้มซอกพวกนี้สวยเลยนะครับ ดูบันไดข้างนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ดูเลข ชัดซีนะครับอ๋อสวยนะครับชัดเจนนะครับผม ดูชัดสีข้างล่างนะครับผมสวยนะครับ ดูช่วงล่างนะครับผม สวยๆนะครับผมเลขชัดซีชัดเจนนะครับผม โครเมียมตัวนี้ ติดให้ใหม่นะครับตัวนี้ตัวรองมือครับผม สวยนะครับผม ดูประตูด้านหลังนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับสวยนะครับผม น็อตซอกน็อตอะไรชัดเจนนะครับผมสวยๆนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม มาร์กสีอยู่ทุกจุดนะครับผม โอเค พื้นนะครับผม พื้นห่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูเบาะนะครับผมสวยนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆนะครับผม ดูเม็ดอาร์คนะครับผม ชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม ดูเบาะด้านหลังสวยนะครับ ผ้าหลังคานะครับผม เม็ดอาร์คด้านบนนะครับ สวยนะครับผม ยางตะเข็บเดิมนะครับ เบ้ารองมือสวยๆนะครับตัวนี้เป็นของ D-Max นะครับผม ดูน็อตประตูหลังนะครับผมสวยนะครับไม่ขยับนะครับผม มี สติกเกอร์แรงดันลม อยู่นะครับผมสวยนะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังนะครับ สวยชัดเจนเลยนะครับผม พี่ๆท่านใดที่หาอยู่นะครับเป็น4ประตูรถครอบครัวนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถสวยหนึ่งนะครับผม ดูเบาะด้านหน้านะครับ สวยนะครับแต่ว่าปีกเบาะ แต่ว่ามีรอยนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ไม่ยุบนะครับผมตึงๆแต่ว่าจะมีรอยขึ้นลงตามอายุการใช้งานของรถนะครับผม ตัวนี้ก็ยังแน่นๆอยู่นะครับผม ยังแน่นๆอยู่นะครับผม เกคอนโซลกลางนะครับผม หัวเกียร์ยังสวยๆเลยนะครับ วิทยุ CD นี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมแอร์เย็นเพียงเพราะปกตินะครับตัวนี้ คอนโซลหน้าสวยๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม เรามาดูเลขไมล์นะครับผมสำหรับคันนี้ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 164,916 กิโลนะครับผม 164,916 กิโลนะครับผม ปรับกระจกมองข้างใช้งานได้ปกตินะครับผมพวกนี้ ตัวนี้ล็อกกระจก พวกปรับกระจก ใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคนะครับกระจกหน้าหลังซ้ายขวา ใช้งานได้ปกตินะครับ เรามาดูข้างหน้ากันนะครับผมดูเม็ดอาร์ตนะครับ เม็ดอาร์ตด้านหน้าชัดเจนนะครับผมโครงสร้างหลักนี้ถือว่า ดีนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้นะครับ บันไดพวกบันไดข้างนี้สวยๆไม่มีแตกหักนะครับ พรมพื้นนะครับด้านล่างนะครับสวยๆนะครับผม พรมพื้นสวยๆเลยนะครับ บันไดข้างพวกนี้ สวยนะครับผม แผงประตูด้านหน้านะครับสวยๆนะ ไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับ เราไปดูห้องเครื่องกันครับผม เป็นตัว Highlander นะครับผมกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับสำหรับคันนี้ ล้อแม็กนะครับสวยๆนะครับผมดูช่วงล่างกันนะครับผม ช่วงล่างไม่มีผุนะครับผมไม่แดงไม่ผุนะครับ ซีสวยๆนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูห้องเครื่องกันนะครับผม คาหน้าชัดเจนนะครับผม คาหน้าเดิมๆนะครับ เพจเดิมนะครับผมหมุดเดิมเพจเดิมนะครับผม น็อตแก้มนะครับผมไม่ขยับนะครับ น็อตฝาหน้าสวยๆไม่ขยับนะครับผม น็อตซอกสวยๆนะครับผม ซอกสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับ มาร์คสีพวกนี้อยู่นะครับผม มาร์คสีอยู่ทุกจุดนะครับผมชัดเจนนะครับผม แก้มข้างนะครับผมชัดเจนนะครับ เป็นตัวเบรก ABS นะครับผมตัวนี้เป็น VGS นะครับผม มีเบรก ABS ให้นะครับผม เทอร์โบนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับผม ดูข้างในห้องเครื่องนะครับผม สวยมาร์กอยู่ทุกจุดนะครับผม ห้องเครื่องไม่เคยแกะนะครับ มีมาร์กนะครับผมน็อตฝาหน้านะครับ สวยๆนะครับผม ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับผม สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบชัดเจนนะครับผม มียางรองฝากระโปรงนะครับผม HL RH พวกนี้นะครับผมชัดเจนอยู่ครบนะครับผมฝากระโปรงหน้าสวยผ้าหลังคาสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม DDI VGS Turbo นะครับผม ดูห้องเครื่องที่สวยนะครับ ดูห้องเครื่องก่อนนะครับผมที่สวยเลยนะครับ ดูซอกดูด้านหลังนะครับ ห้องเครื่องนะครับที่สวยนะครับผม ซอกตะเข็บอ่านเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ เรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับผม สตาร์ทง่ายนะครับผมเครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม เสียงเครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม เราไปดูข้างใน เครื่องนะครับผม ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เสียงเครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม เสียงนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องดีนะครับผมไม่มีอายนะครับผม ดูห้องเครื่องสวยๆนะครับผมใสๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ เครื่องดีมากนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น All New Isuzu ตัว 4 ประตู Hi-Lander ยกสูงแท้โรงงานนะครับผมเครื่อง 2005 DDI VGS ตัวท็อปกล้องหลังนะครับผมปี 2013 นะครับผมสนใจดูรถได้ที่วิภาวดี 60 นะครับผม ราคาอยู่ที่นะครับ 298,000 บาทนะครับ 298,000 บาทนะครับเบอร์โทรที่ติดต่อนะครับ 092-493-9977 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมสำหรับใครที่มองหารถ4ประตูไว้ใช้งานรถครอบครัวนะครับผม คุ้มๆนะครับผมเครื่องดีมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม เอกสารพร้อมโอนนะครับผมภาษีปี 69 นะครับผมต่อให้ถึงปี 69 เลยนะครับผม เรามีบริการจัดส่งนะครับทั่วไทยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยนะครับผมขอบคุณครับ